อ่า อันนี้ก็เริ่มจากที่
Looks like you've gotten used to working with Quiet. I don't see a problem with giving her some new weapons. I've already talked it over with the R and D team.
คือเริ่มจากที่ตอนที่ สิบสี่ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอ่อออสลอตก็บอกให้สเนกเนี่ยไปหาที่คุกของควายเอตนะครับ เพราะว่าควายเอตเออออสลอตเห็นว่าควายเอตเนี่ยน่าจะเอาไปทำภารกิจกับสเนกได้นะครับ
Being a scout sniper, there are two tasks you can give Quiet. The first is to infiltrate an outpost ahead of you and scout out the enemy's positions. The second is to send her to a sniping position and have her cover your infiltration. The kind of sniper support she'll provide will depend on the weapon you give her. Of course, this is all assuming she's willing to follow orders.
อ่าเดี๋ยวผมใส่ซับไตเติลให้สรุปแล้วก็คือเอ่อ Quiet ทำได้สองอย่างคือเป็น sniper คอย
Please specify a project.
คุ้มกัน Snake นะครับหรือว่าไปสอดแนมข้าศึกหรือว่าศัตรู นอกจากนั้นนะครับพอได้ Quiet มาเป็นพวกแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาอาวุธสำหรับเธอโดยเฉพาะได้ด้วย โดยเราก็ต้องเปลี่ยนอาวุธให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราให้ทำนะครับ ก็มีทั้งอาวุธสังหารแล้วก็อาวุธที่เป็นปืนยาสลบนะครับผมอ่าแล้วก็เหมือนกับอาวุธของ Snake ครับเขาก็จะบอกว่าต้องใช้อะไรอะไรบ้างอ๋อนอกจากนั้นก็จะมีเหมือนเป็นชุดด้วยนะครับ เป็น skin นะครับ เป็น skin เลือด เป็นทาสีเงินสีทองนะครับ เออ อันสุดยอดเป็นสีทองก็ไม่เห็นมันจะน่าใช้ตรงไหน ชุดธรรมดาน่าใช้กว่าตั้งเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ เออ เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็เอา Quiet มา ลองกันเลยดีกว่านะครับ
Please select a mission.
ภารกิจต่อไปภารกิจที่ สิบห้า นะครับผม เป็นฟุต ฟุตอะไรเนี่ย
Boss, this contract comes from the M P L A, the People's Movement for the Liberation of Angola. Apparently, new Western bipedal weapons have been deployed to Ditadi Abandoned Village and are a threat to their troops. Our job is to eliminate them. The bipedal weapons they're talking about are, of course, Walker Gears. As I previously reported, they're already in active service with P Fs in Africa. But don't you find it strange? A P F employed by the West obtains a prototype developed by the Soviets, yet the Russia-backed M P L A don't know the details. Eastern weapons technology developed in Afghanistan is being supplied to the West in Africa. Only Cypher would be capable of making something like that happen. So, boss, eliminate the Walker Gears at Ditadi Abandoned Village, just like the M P L A have asked. Once you do, the P F will need to contact its supplier, giving us a chance to close in on that supplier, Cypher.
อ๋อ เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ คือพูดง่ายๆว่ามันมี Walker Gear มานะครับ แล้วก็เราก็สงสัยว่ามันเกี่ยวเกี่ยวข้องกับไซเฟอร์ ทีเนี้ยแผนในภารกิจนี้คือเราจะมุ่งไป
Mission accepted. Heading to Central Africa.
ยึดหรือว่าทำลายเจ้า Walker Gear ที่พวกกลุ่ม พี เอฟ ต่างๆเนี่ย ซื้อมาใช้งาน แล้วพอเรายึดหรือว่าทำลายไอ้ Walker Gear ทั้งหลายไปแล้วใช่ไหมครับ กลุ่ม พี เอฟ เนี่ยก็ขาดกาขาด Walker Gear ไม่มีใช้ พอไม่มีใช้เนี่ยก็ต้องสั่งซื้อใหม่ พอสั่งซื้อใหม่เนี่ยเราก็จะสามารถสืบการสั่งซื้อได้ว่าคนที่รับการสั่งซื้อหรือเป็นเขาเรียกว่าซัพพลายเออร์เป็นคนที่ขายให้เนี่ยเกี่ยวข้องกับไซเฟอร์หรือเปล่า นี่คือจุดประสงค์ของแผนการนี้
Deploying.
และแผนการนี้ผมก็จะเอา Quiet ไปลองนะครับ เป็นครั้งแรกที่ Quiet ได้ลงสนามนะครับ ในส่วนของคลิป ที่ที่ออสลอตแบบแนะนำให้เอา Quiet มาทำภารกิจได้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมคงทำคลิปแยกให้นะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะเป็นรวดเดียวเลยดีไหม เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดีกว่าเผื่อใครจะ อยากจะดูน้อง Quiet โดยเฉพาะนะครับ เอออ้าวเฮ้ย เป็นตอนที่ สิบห้า แล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมเหมือนพูดเป็นตอนที่ สิบสี่ ตอนที่ สิบห้า นะครับ Footprints of Phantom ถ้าแปลตรงตัวก็เหมือนรอยเท้าของปีศาจ เหมือนเรากำลัง
Boss,
สะกดรอย ตามรอยเท้าไปอยู่นะครับ
this contract comes from the People's Movement for the Liberation of Angola, also known as the M P L A. The P F at Ditadi Abandoned Village has been supplied with Walker gears. Your job is to eliminate them all. Destroy them, extract them, whatever you see fit. This just might get us closer to the Walker Gear supplier, Cypher. Good luck, boss.
ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็เราจะทำลายก็ได้ หรือว่าเราจะติดบอลลูนกลับฐานก็ได้ และแน่นอนว่า คนงกอย่างผมเนี่ยก็ต้องเอากลับฐานนะครับ ภารกิจที่มาส่วนใหญ่มันดันกลายเป็นตอนกลางคืนทั้งนั้น ผมไม่ได้เลือกเวลานะ ผมเลือกลงไปทำภารกิจทันที แต่ดันกลายเป็นเวลากลางคืนทั้งนั้น เออ ก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเป็นมืดไปหรือเปล่านะครับ
Unit function covered.
และผมก็
The map has been updated.
Be careful down there, boss.
คือผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ Night Vision ซะด้วยดิพกมาตลอดนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วน้อง Quiet ยังไงเนี่ย คือไม่ต้องสั่งอะไรเลยใช่ไหมน้อง Quiet ไปของเขาเองเลยใช่ไหม มีท่านผู้ชมบอกว่าหลังไมค์มาบอกนะครับ ไม่ใช่หลังไมค์อะหน้าไมค์เลย ใต้คอมเมนต์ YouTube เลย บอกว่าพยายามทำให้ความสัมพันธ์ของ Quiet เต็มนะครับ ก็จะมี เอ่อ อะไรเซ็กซี่เซ็กซี่อีก หลายอย่างนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้เต็ม แล้วผมก็จะเอาสิ่งที่เขาบอกว่าเซ็กซี่เหล่านั้นน่ะมาถ่ายอัดให้ท่านผู้ชม โดยเฉพาะหนุ่มๆเนี่ยได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แรกๆเนี่ยมีคน request มาเลยครับ ขอเน้นๆเนื้อๆนะครับสำหรับน้อง Quiet หรือว่าที่คนไทยชอบเรียกกันว่าน้องเงียบเนี่ยครับ แต่ผมไม่ค่อยใช้ ไม่ค่อยใช้คำว่าน้องเงียบนะผมว่า
Enemy presence detected.
The map has been updated.
มันดูแปลกๆอ่ะ เอาเรียก Quiet เนี่ยดีแล้วนะครับ
Extraction arrived at Mother Base.
บางคนบอกน้องใบ้เอ้ากลายเป็นคนพิการไปเลย <laughs> เอาเรียก Quiet ตามต้นฉบับแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยเนี่ยแปลว่า Quiet ก็
Enemy presence detected.
แปลว่า
The map has been updated.
เเงียบจริงๆนะครับ การความเงียบความไร้เสียงอะไรเงี้ย พอเอา Quiet มานี่จะได้เสียง Quiet ฮัมเพลง อยู่เรื่อยๆฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขออภัยที่ผมอาจจะเล่นทำภารกิจแบบค่อนข้างช้านะครับ แต่ก็
Enemy presence detected.
จะทำให้
The map has been updated.
เรื่อยๆนะครับ เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะ ทำภารกิจค่อนข้างช้าหมายถึงว่าปล่อยคลิปออกมาแต่ละตอนแต่ละตอนนะนะค่อนข้างช้านะครับ
Analysis complete. Analysis complete.
อะไรพอสั่ง Quiet แล้วยังไงอะ ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ว่า Quiet ด้วยความที่เป็นปืน sniper ที่ ยังไม่ได้เก็บเสียงอ่ะก็ ผมก็ยังไม่ให้ทำอะไรแล้วกันนะครับ ลองดูเชิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเสียงจะดังแล้วศัตรูจะรู้ตัวเปล่าๆ สัตว์ป่าที่เคราะห์ร้ายมาเจอเราก็จะถูกติดบอลลูน ท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง จะเป็นต่อให้เป็นช้างก็จะบินได้ ไม่รู้เกมนี้จะมีช้างหรือเปล่า ผมลองสั่ง Quiet ยิงก็ เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะนัดเดียวจอดอ่ะก็สมควรแล้วนะยิงเครื่องบินเจ็ตได้ขนาดนั้น เหมือนศัตรูก็เหมือนจะรู้ตัวหรือเปล่า ไม่ใช่รู้ตัวสงสัย ถ้าใครที่อยากจะให้ผมอัดหรือว่า เน้น ก็ก็อัดนั่นแหละนะมาถ่ายทอดคลิปที่ผ่านมา cutscene ในส่วนของเนื้อเรื่องช่วงไหนเป็นพิเศษก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปแยกให้เช่นช่วงที่ Quiet ยิงเครื่องบินเจ็ตอยากเห็น
Enemy presence detected.
เฉพาะช่วงนั้น อะไร อย่างเงี้ยผมก็จะไป
The map has been updated.
อัดเฉพาะช่วงนั้นมาใส่ให้ท่านผู้ชมนะครับ request กันมาได้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ขอให้เป็นส่วนที่ผม cast ไปแล้วนะมันจะได้ไม่เป็นการ spoil spoil ตัวผมเอง
Extraction arrived at Mother Base.
เนาะ
You have arrived at your destination.
และขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าเหมือนท่านผู้ชมจะจะรู้แล้วว่าจะไม่ spoil นะไม่ไม่มีใครมา spoil อะไรเลยนะครับว่าเกมนี้เนื้อเรื่องต่อไปเป็นยังไงฉากจบเป็นยังไง อะไรยังไงนะครับอ่ะ
Analysis complete.
ทหารคนนี้
Marker placed.
แหมมันน่าเอาไปเป็นพวกดีนัก อย่างนี้ถ้าเราเอา sniper ที่แบบว่าเป็นปืนยาสลบมานี่น่าสนใจเลยนะ
Marker placed.
ผม mark ไอ้ตรง เรดาร์นี้ไว้ก่อน เห็นเรดาร์แล้วมันอยากทำลายนะมันใหญ่ดี เพื่อฮอเราจะได้เข้ามาใกล้ๆด้วย ในการ mark นะครับ วิธีการก็คือหลังจากที่เราส่องกล้องแล้วกด
Analysis complete.
แอล สอง ครับ เราก็จะสามารถ mark จุดได้
The targets have been deployed to that outpost.
นอกจาก mark จุดได้ยัง
Find and eliminate all of them.
mark ที่ ศัตรูก็ได้นะครับ ที่เห็นเป็น เอ บี ในแผนที่ครับ อันนี้คือบอกท่านผู้ชมเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับท่านที่จะเล่นเอง
Analysis complete.
mark ไอตัวป้อมปืนก็ได้ mark ตัว เป้าหมายอย่างศัตรูหรือว่าสัตว์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไอตัวที่มันอยู่คนเดียวมันเดินเข้า เดินเข้าไปที่ลับสายตาก่อน
Analysis complete. Marker placed.
มา mark ไว้ mark ไว้ หมายหัวไอ้นี่ไว้ สังเกตชุดฮะ ชุดผมเป็นชุดแบบ แอฟริกามาแล้วนะครับ ไม่ใช่ชุดแทรกซึมแล้ว เพราะว่าเริ่มคุ้นเคยกับ ทวีปแอฟริกาแล้วนะ ตอนแรกยังกลัวๆอยู่ว่าทวีปแอฟริกาจะแบบ เป็นยังไง ก็เลยใช้ใส่ใช้ชุดเก่งชุดแทรกซึม ไอ้พวกนี้จะเป็น ซี เอฟ เอ อยู่เนี่ย Contract Force Africa ตกใจอะไรแล้ว อย่าลืมว่าในแอฟริกานี่มีกลุ่ม พี เอฟ หลายกลุ่มนะครับ และผมคิดว่าเล่นไปเราก็ต้องไปปะทะกับกลุ่ม พี เอฟ หลายกลุ่มที่ว่านี่แตกต่างกันไป มาเห็นอะไรตอนนี้
Analysis complete.
เอาเอา พอกดวางแล้วมันกดวงกลมเนี่ยมันชอบไปหยิบอาวุธเพราะอะไร มันเป็นปุ่มเดียวกับการหยิบอาวุธที่พื้นนะครับ กดวงกลมเหมือนกัน แล้วใครมาหงมาเห็นอะไรตอนนี้ ไอ้หมอนี่ก็ยังอยู่ในเต็นท์ก็ติดบอลลูนไม่ได้ต้องพามันออกมาหน่อย
Subject on board. Leave the rest to us.
ไป เป็นพวกเรา ตอนนี้เขาวิทยุตอนนี้รู้สึกว่าจะ ฟังรู้เรื่องแล้วนะครับ วิทยุอะไรกันเพราะเรามีล่ามแล้วนะครับ ตอนนี้วิทยุเขาบอ กว่ามีสถานการณ์ผิดปกติ
He's coming too. Roger that.
ให้ทุกคนระวังตัวนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่ามีบอลลูนพาพวกเราลอยขึ้นฟ้าไปครับ
Analysis complete.
ทางฐานก็บอกมาว่าเราจะสูญเสียอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ขอให้ทุกคนระวังตัวเป็นพิเศษ นี่คือสาเหตุที่ศัตรูกระวนกระวายนะครับ ผมจะใช้วิธีแปลอย่างนี้เอาแล้วกันในการวิทยุ สื่อสารของศัตรูนะครับ ส่วนการใส่ซับจะใส่เฉพาะเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ แน่นอนว่าสไตล์การทำภารกิจของผมคือ แทรกซึม ให้มากที่สุด โดยอาวุธตัวเก่งของผมก็คือปืนยาสลบนั่นเอง ปอมปอมปอมปืนเนี่ยเอาไป ขึ้นฟ้าไปให้หมด ซี เอฟ เอ
You gonna extract him?
Central Force Africa ไม่ใช่ Central Force Contract Force of Africa ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นกลุ่ม พี เอฟ ที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลแอฟริกาใต้เนาะใช่ไหม คือมันมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างอยู่
Enemy presence detected. The map has been updated.
มีความสำคัญที่แบบ ลึกซึ้งแล้วก็ ศูนย์บัญชาการก็อยู่ใน
You have arrived at your destination.
แอฟริกาใต้ด้วย เพื่อนมัน หมอบลงสั่งให้หมอบลงถ้าเราเอาปืนจี้มันจะมีสั่งคำสั่ง ที่สามารถสั่งได้นะครับคือ ถาม ข้อมูลแล้วแต่มันจะบอกว่าจะบอกอะไรและคำสั่งที่สองคือถามว่าเพื่อนมันแถวๆนี้มีใครบ้างและ ใส่หมวกหรือไงวะ กูมองไม่เห็นว่ามันมืด โอ้โหศัตรูหลายตัวเหลือเกิน และคำสั่งที่สามคือให้มันนอนลงกับพื้นนะครับ ส่วนการนอนลงกับพื้นเนี่ยศัตรูจะนอนลง ถ้าสมมุติว่าศัตรูนอนลงราบกับพื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะไม่ลุกจนกว่าหนึ่งเพื่อนของมันมา มาสั่งให้ลุกกับ
He's coming too.
สอง
Roger that.
เมื่อสัญญาณเตือนภัยดังมันก็จะลุกนะครับ ตอนมันล้มก็ยังถามคำถามสองคำถาม แรกได้เหมือนเดิมนะครับผม แต่ทีเนี้ยตอนสั่งให้มัน ชูมือขึ้นเนี่ยถ้าเราเผลอหรือว่า เราหันหลังหรือทำให้มันแบบว่ามีช่องโหว่เนี่ยเนี่ยเจอวอลเกอร์เกียร์ตัวแรกแล้ว
You can extract him.
ได้มาสองตัวแล้ว พอเราเผลอมีช่องโหว่เนี่ยมันอาจจะสวนกลับ ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงใน การที่จะให้มันชูมือเนี่ย
All right, target extracted.
เอ้ยมีบูปรินด้วยหวานหมูล่ะ
Right. Target extracted.
เฮ้ย เฮ้ยกดโอ้ยกดผิดมาจับป้อมปืนเอาป้อมปืนยิงแม่งเลยไหนไหนเฮ้ยมีวอลเกอร์เกียร์อีกเหรอ อะไรแล้วมีวอลเกอร์เกียร์อีกก็ไม่กล้ายิงกลัวมันระเบิด สัญญาณเตือนภัยเลยดังเลย กำลังจะเล่นป้อมปืน มา มา ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววอลเกอร์เกียร์ระเบิดเสียดาย
Subject on board.
ยิ่งหายากๆอยู่
Leave the rest to us.
เอาละมันวิทยุกันใหญ่ว่าโดนโจมตีอย่างหนักหน่วงนะครับให้ทุกฝ่าย เอ่อขอกำลังเสริม
Extraction failed.
Target extracted.
มามามา อยากให้บูก็จัดให้เว้ยมามา ไปเอ้า
Extraction failed.
บอลลูนโดนยิง ใครมันยิงวะ ใครมันยิงใครมันยิง โอเคไม่มีปัญหาละเอาอีกรอบลองใหม่
Great. No targets remaining.
เจอแล้วเจอตัวแล้ว
Your objective's complete.
Mission info has been updated.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
The map has been updated.
เอ้าเสร็จแล้วเหรอ แค่เนี้ย เขาบอกว่าให้ออกมาได้แล้วครับ มิลเลอร์บอกให้ออกมาได้แล้วครับ คือภารกิจเสร็จสิ้นแล้วแล้วใครมาเห็นเราอีกอะ จังหวะนี้ไม่กลัวละวอลเกอร์เกียร์ ออกไปครบแล้ว อ๋อพอสัญญาณดังแล้วเหมือนกับ เหมือนกับน้องไควเอทของเราเนี่ยจะช่วยยิงอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดสัญญาณดังแล้วแต่ก่อนที่สัญญาณจะดังเนี่ยเขาก็จะ ไม่ยิงถ้าเราไม่สั่ง
Outpost captured.
สิ่งที่ผมไม่ลืมเนี่ยผมจะมาทำลายเรดาร์ที่ผมหมั่น ไส้เนี่ย
You have arrived at your destination.
นี่ ทำเรดาร์ก็ทำซะใหญ่จนหน้าหมั่นไส้อืมแหลกเหลวเป็นผุยผง
You destroyed their anti-air radar?
เสร็จแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็จะมาได้ใกล้ขึ้น
It wasn't one of the targets,
V C support
นั่นไง
put a hole in their air
helicopter
ตรงนี้เลย
surveillance.
requested.
The chopper will be able to get in close now. You can designate a landing zone near the outpost.
เอ่อมิล เลอร์ที่พูดยาวๆนี่มิลเลอร์บอกว่าคือพูดเหมือนเดิมทุกครั้งเวลาเราทำลายเรดาร์นะครับมิลเลอร์จะบอกว่ามันไม่ใช่ภารกิจหลัก ไม่จำเป็นต้องทำลายก็ได้แต่ถ้าทำลายก็มันก็จะเปิดช่องโหว่ การป้องกันทางอากาศให้ศัตรูเออของศัตรูนะครับก็ทำให้เฮลิคอปเตอร์ของเราเนี่ย เอ่อเข้ามาได้ใกล้ขึ้นนะครับ เหมือนเป็นคลื่นรบกวนเออไม่ใช่คลื่นรบกวนอ่ะถ้าเข้ามาใกล้เรดาร์ศัตรูก็จะรู้ตัวแล้วก็จะสอยฮอเราพอเราทำลายปุ๊บศัตรูก็จะไม่มีอะไรมาตรวจจับฮอเราแล้วอะไรเงี้ยครับ ป้อมปืนนี้ทำลายได้ไหม มี mortar ปืนพกไป อืม ไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ป้อมไม้เว้ยมันเป็นป้อมเหล็ก
Clouds approaching.
ไหนอะอีกห้าสิบเมตร มีเทปด้วย พีควอดมาถึงที่ จุดลงจอดแล้ว ศัตรูก็บอกว่าให้ยิงที่เฮลิคอปเตอร์เลย และ somebody help me ใครมันได้ยินเสียงฉันลงเฉลยแต่ไม่เป็นไร เรา เราเน้นที่ภารกิจหลัก ไอ้พวก รายละเอียดอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับภารกิจหลักเดี๋ยวผมมาจัดการเองนะเพราะภารกิจมันเล่นซ้ำได้นะไม่ต้องห่วง อันนี้คือแบบเน้นๆที่เนื้อหานะครับ เรียกให้ควายเอ็ดยิงควายเอ็ดก็อยู่บนนี้อยู่แล้วเนี่ย กำลังไล่ยิงเลยดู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 น้องควายเอ็ดดู โอ้โห โอ้โห โอ้โหมีคำสั่งอะไรแบบว่า นอกเหนือจากนี้ไหมมีแค่สองคำสั่งเข้ามาใกล้ๆก็ไม่มีคำสั่งเพิ่มนะครับ โอ้โห ขนาดอยู่ท่ามกลางหมอกควัน ลมพัดแรงขนาดนี้ยังยิงแม่นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะขนาดเครื่องบินเจ็ตแล้วก็ยิงอยู่บนฮอที่ส่ายไปมายังยิงได้ แล้วไงโอ้โห ยังกับสไปเดอร์แมน นี่ก็ถือว่าเป็น ภารกิจที่สั้นแต่ว่าถือว่าพาน้องควายเอ็ดมาลองสนามก็แล้วกันครับลองปืน อ่า แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวมันก็จะมี
Extraction arrived at Mother Base.
ส่วนที่มิลเลอร์จะพูดถึงภารกิจต่อไปหรือว่าภารกิจนี้นะครับว่าเราทำมาเนี่ย ได้ผลอย่างไรบ้างภารกิจนี้คืออะไรและภารกิจหน้าคืออะไรนะครับ
Mission complete. Great work.
จะเห็นได้ว่าค่าความสัมพันธ์ของม้ากับเจ้าหมาเนี่ยดีๆเนี่ยเต็มละ ดีฮอสกับดีๆเนี่ยเต็มละ
Boss, we were right. Once you'd eliminated those Walker gears, a resupply call was made from Ditadi to C F A headquarters. The C F A then contacted none other than Saner. That's right, the shell company that owned Mfinda Oilfield. So Saner was just a front for Cipher. The resupply won't be happening just yet. But we did learn that the Walker gears are transported out of Nova Braga Airport. Apparently, there's a distribution network on the Savannah that links all the P F outposts. I'll have the intel team investigate this network. If Cipher is supplying P Fs with Walker gears, the P Fs have to be offering them something in return. We follow the money trail, and we might just find ourselves on Cipher's doorstep.
อืมคือสืบคือเป็นไซเฟอร์จริงๆนะครับที่ได้ส่งมอบซื้อขายวอลเกอร์เกียร์แล้วแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวผมใส่ซับซับไตเติลให้ก็จะรู้ว่าเราก็จะได้เบาะแสของไซเฟอร์อีกต่อหนึ่งถ้าเราติดตามการสั่งซื้อขายครั้งนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าไซเฟอร์จะพูดถึงภารกิจต่อไปเอ้ยไม่ใช่มิลเลอร์จะพูดถึง
Mission list updated.
ภารกิจต่อไปหรือเปล่า
The intel team has come back with its report following its investigation into P F logistics.
นั่นไง
Cipher has to be involved with this distribution network somehow. One thing in particular caught my eye. A convoy that regularly crosses the savannah. On paper, it's just mined resources going to the government, but the security's much too heavy. At the very least, it's worth checking out. Take a look at the mission.
นั่นคือภารกิจต่อไปนะครับสำหรับภารกิจนี้ก็คงจะจบที่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ